สวัสดีครับ
เรียกว่า
วันนี้เราจะมาพับอะไร
จรวด
พับจรวดกระดาษใช่ไหมก็มีกระดาษโอเค วันนี้ทางจะสอนพับใช่ไหม ขั้นแรกทำไงครับ พับครึ่งก่อนเนาะ เอากระดาษแผ่นหนึ่งมาพับครึ่ง รีดต้องรีดด้วยเหรอ
นี่
แล้วไงต่อ
ตัวต่อไป
ครับ ทำอะไรหัวเครื่องบิน หัวจรวดโอเค รีดรีดรีด
ขั้นตอนต่อไป
แล้วเราไปทำไงต่อ พับครึ่งอีกทีนึง แล้วข้างในต่อรีด รีดให้เรียบ น้ำจะแรงไหม
แรง
ไงต่อครับ นี่คืออะไรพับหัวเหรอ
ยั่ว แล้วก็
ทำหัวอะไร แล้วไงต่อ
แบบนี้ แล้วก็
ทำปีกใช่ไหม เสร็จแล้วเหรอ นี่แรงไหม
เดี๋ยว
หัวทู่เชียว เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูว่าแรงขนาดไหน ครับเราทดสอบกันครับว่าเครื่องบินเอธามแรงหรือเปล่า เอาเลย <laughs> เอาใหม่
ไม่เบา
ปลาสูงๆหน่อย โอ้ ร่อนเข้าป่าไปเลย ปลาตรงนู้นเลยก็ได้ ปลาตรงนั้นแหละ เอาเลย โอ้โห โอ้ โอ้โห อีกทีครับผม
ร้อนแล้วอ่ะ
อีกทีนึงครับผม โอ้โห ครับนี่เราลองแบบ พับอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ติดบนตู้เลย
อันนี้ดัดแปลงนิดนึงอ่ะลองซื้อดัดแปลงแล้วแรงขึ้นไหมลองไปเล่นดู ให้ปีกมันมีม้วนๆแล้วลองพุ่งไปดูซิจะพุ่งไหม โอ้ดูมันร่อนดีขึ้น ปามาเลยตรงนี้แหละ
ต้นจิตขึ้นเหรอ
โอ้ หมุนเลย เอาใหม่
หมุนหมุนหมุนเลย
ทำไมมันหมุนโค้งสว่านเหรอ
ไม่ใช่ของเรา
อือหือ เอาดู ว้าวโอ้โห นะครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กดไลค์และกดติดตามช่อง กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณค่ะ